สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่มาเบิ่งกบหน่อยพี่น้อง ไดโนเสาร์หางหลุดแล้วนี่ บางตัวก็หลุดบางตัวก็บ่ทันหลุดเนาะครับเขาก็เริ่มขึ้นแพแล้วเห็นบ่พี่น้อง ก่อนนั้นเขาเข้าแถวเคารพธงชาติอยู่พูน บัดเขาก็เริ่มหาแพหม่องอยู่แล้วนะครับนี่ อู้นเคารพธงชาติอยู่มันมันครับ เขาก็ขึ้นแพแล้วบัดนี้ เมื่อเขาขึ้นแพจังซี่นะพี่น้องเขาเฮ็ดจังไดบัดนี้ เขาต้องหาวิธีการในการเอาเขาไปย้ายบ่อให้เขาได้พี่น้องบัดนี้ นี่ เขาต้องย้ายบ่อให้เขาเด้ ถ้าทางหากบ่ย้ายบ่อนี่มันสิเป็นจังซี่นะพี่น้องนี่ เป็นหยังคือย้ายบ่อที่ว่า เห็นบ่พี่น้องนี่เขาก็สิตายนะครับ นั่น เพราะว่าอีหยังวะดิ เพราะว่าเขา ถือกินนะครับนั่นตัวหนึ่ง ถือครบถือหวกกินนะครับ เอาบ่เห็นพี่น้องถ่ายบ่เห็น เขาดึงขาลงไปแล้วนะครับ เราต้องย้ายให้เขานะครับ เพื่อความปลอดภัยของเขาเองนะครับแล้วก็เขาก็จะได้ให้อาหารนะครับ หัดหัดให้เขากินอาหารนะครับ อีกสามมื้อก็ส่งได้เลยพี่น้องนี่ นี่ งามเลยสามมือ สามมือใส่เลยเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นเต็มอยู่พุ่น นั่น ตายหลายเด้อพี่น้องห้องบ่เห็นนี่สิมันลงไปข้างล่างก็มีนะครับมือเดียวได้นี่ เพราะเมื่อวานผมมาอยู่ผมไปทำงานเมื่อวานกลับมาวันนี้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะครับ ขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอดไดโนเสาร์อยู่ มื้อนี้มื้อนี้ละผมมาเฮ็ดบ่อแล้วผมสิตักออกมื้อนี้ ต้องรีบตักออกนะครับ ถ้าบ่รีบตักออก หมู่รุ่นรุ่นน้อยนี่นี่นี่รุ่นที่สองนี่ อยู่ในน้ำนี่ครับเขาสิขึ้นอีกนะครับพอตักรุ่นแรกออกก่อน มันรอรุ่นที่สองขึ้นรุ่นที่สามขึ้นนะครับ นี่ เห็นว่าพี่น้องตักลากอยู่นะ ปูนมุนปุ่น รอบทิศเลยพี่น้องเลย มันสิพ่อหมื่นตัวบ่ซ้ำนี่ มันสิพ่อหาพันตัวนี่ เจ้าก็น่าสิหลายกว่านั้นอยู่ว่า ตักลากอยู่พี่น้อง ปุ่น แข็งแรงดีพี่น้องแข็งแรงดี อุดมสมบูรณ์นะครับ อืมมาเบิ่งบ่อนี่กันนะ พอใกล้ใกล้ใกล้กันขึ้นดีบ่บ่อนี่ มันขึ้นกับพ่องูตัวงูสิงตัวใหญ่ๆพี่น้อง เขามาเลาะมาตรวจเบิ่งลูกกบว่าพ่อสิกินไปถึงคือผมว่า บ่อนี่ก็ขึ้นแล้วพี่น้องนี่บ่อนี่ประมาณห้าพันตัวนะครับ ในบ่อนี่ นี่ หางหลุดเมื่อล่ะรุ่นแรก บางตัวก็ยั่งอยู่ว่า แต่ว่าเขาก็ต้องตักออกหมดเลย งูใดขึ้นแพร่นี่ นะครับ เราต้องมาตักออก เขาพร้อมแล้วพร้อมที่ไปย้ายไปอยู่บ่อใหม่แล้วผมเฮ็ดบ่อใหม่ให้เขาอยู่ งามๆไปเกียร์เขา ไปอนุบาลเขาเลยอันบันบันก็เป็นลูกกบหน่อยเดี๋ยวมัน จากไดโนเสาร์ก็เป็นเป็นลูกกบหน่อยอนุบาลจากสองสามมือ ส่งได้ตัวนี้ นี่เบิ่งอีกอันหนึ่งครับไปอีกบ่อหนึ่ง โอ้บ่อนี่ก็บ่ธรรมดานี่มันมันหลอดมันหลอดออกมานี่ หลอดมาจากบ่อนี่นะพี่น้องนี่ นี่ มันน้ำห้อน พูดนะตักลากอยู่นี่พี่น้องอยู่ข้างนอกพูดนะ เห็นไหมครับพูดนะ มันนั่งตลากอยู่นะ บ่ขึ้นแพมันห้อน เขาเลยมันออกอยู่มุมไปเสีย เต็มอยู่มุมมุมเห็นบ่พี่น้องพุ่น เอายากหรือบ่แบบนี้ บ่แบบนี้เสียวยากจักหน่อยนะครับตักยาก อืมเขาต้องตักออก ให้รุ่นต่อไปเขาขึ้นนะครับเพราะขึ้นหลายแล้ว เบิ่งบ่นี่นี่รุ่นนี้เขาที่ขึ้นเขาเขาพร้อมจะขึ้นแล้วครับ นี่ เห็นบ่นี่ เขาอยากขึ้นแล้ว ตัวมูขึ้นก็ขึ้นพูนนะครับ ลากอยู่ เอา เอาคลิปนี้ก็เบิ่งซะก่อนซ้ำนี่ซะก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งเครื่องพุ่นเดียวใกล้ๆเบิ่งมาคัก เพียเพีย พี่น้องมันพอดีนี่ซ้ำนี่ตักเลย นะครับ ตักออกให้รุ่นน้องเขาไปขึ้นต่ออีกนะครับ พุ่น เอา คลิปนี้ก็พอทำนี้แล้วเนาะครับ พอกันไม่คลิปหน้านะครับ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ